นี่ท่านผู้ชมอันนี้คือปุ๋ยอัดเม็ดอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ของคุณพ่อสุพลเนาะ นี่จ้ะเม็ดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เม็ดใหญ่แบบนี้เลย พ่อบอกว่า ที่ทำเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่าให้มันค่อยๆละลาย ละลายให้มันช้าๆนะคะ ไม่ต้องไวมากนะเพราะว่าปุ๋ยของเราเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วและมีคุณภาพมากนะคะ เทียบเท่ากับปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เลยจ้า และยูเรียที่พ่อทำนะ เป็นยูเรียแบบอินทรีย์เลยนะคะทำจากสับปะรดและน้ำซาวข้าวค่ะ นี่ อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ปุ๋ยเอาไปหว่านใส่พืชผักต่างๆนะคะ หรือพืชเศรษฐกิจอะไรที่เราต้องการบำรุงให้โตไวนะ นี่ค่ะ เป็นเม็ดแบบนี้เลยนะ ใช้ง่ายขึ้นแห้งนะคะ นี่ ดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่คือเหตุผลที่อัดเม็ดใหญ่นะคะ ต่อไปไปพบกับคุณพ่อสุพลบุตรแก้วท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำพาชุมชนในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพสูตรนี้ มีส่วนผสมอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ทีนี้เราเอา อั่น ฮอร์โมนไข่ อ่ากับฮอร์โมนไข่กับ
ฮอร์โมนไข่
อั่น จุลินทรีย์กรองแสงคือน้องเล็กอ่า
สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสง อั่น คือน้องเล็กเฮ็ดก็ผสมกัน
จ้า
แล้วก็หมักต่อไปอีกสิบห้ามื้อ
อ่า
อ่า มันสิเท่ากันกับปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
เหรอ
แม่น เรา เราเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย
พอพอเริ่มต้นให้หนูฟังแหน่จ้าว่าเอาอิหยังมาเฮ็ดแหน่ก่อมันถึงเป็นจั่งซี้
ทีนี้ อ๋อ ก็นี่เด้ ก็ตัวนี้ <coughs> ก็คือเราเฮ็ดปุ๋ยเนี่ย ส่วนมากแต่ก่อนเนี่ย อ่า คนเราเนี่ยสิขาดปุ๋ยยูเรียบ่ได้แม่นบ่
จ้า
ยูเรียบ่ได้ ทีนี้
จ้าแม่น
ทางภาคเกษตรเขาก็มายอมรับว่าปุ๋ย เอ่อ ยูเรียเนี่ย มันเป็นปุ๋ยเคมี
ค่ะ
อ่า ทีนี้เราเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย เราเฮ็ด ยูเรียน้ำเอง เนี่ย อันนี้มันสิเป็นยูเรียน้ำ
อืม อ๋อ
ครับ มัน
ยูเรียน้ำเอง
เนี่ยครับ
เฮ็ดจากหยังล่ะนี่จ้าคือดีแท้
เฮ็ดจาก หนึ่ง หนึ่งสับปะรด สองน้ำซาว น้ำซาวข้าวนะครับ
ข้าว ค่ะ
น้ำซาวข้าว
สับปะรดน้ำซาวข้าวเอามาหมักไว้
ครับ เอาไว้
จ้ะ
อ่า
หมักไว้โดนปานใดค่อยใช้ได้จ้ะ
ก็
อื้อหอม
ประมาณเดือนหนึ่ง
หนึ่งเดือน
อ่าเดือนหนึ่ง
อ๋อ แทนยูเรียใช่ไหมคะ
ครับ ครับ แทนยูเรีย
อืมอันนี้แม่นถังหยังเนี่ยพ่อ
แทนยูเรีย ก็น้ำหมัก อ่า ของ อัน จุลินทรีย์หน่อกล้วย
อ๋อ
จุลินทรีย์หน่อกล้วย
ดีมาก
ครับ
จ้ะ บัดนี้เอามาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ที่ว่าพ่อเฮ็ด
ก็คือเราเอามา อ่า จอก จอกอยู่นี่ประมาณ สามสิบ ตัน ประมาณสามสิบตันครับ
สามสิบตันจอกแม่นบ่จ้ะจอกที่เขาลือขึ้นมาจอกแหน
แม่นแม่น แม่นจาก จอกแหนที่เขารื้อขึ้นมาจาก อ่า ในหนองน้ำจากเขื่อนกุลิหงอ
จ้ะ ค่ะ
ก็เอามาผสมกับปุ๋ยคอกเรา
ค่ะ
ผสมคลุกเข้ากันกับปุ๋ยคอก
ค่ะ
แล้วก็มีแกลบ
แกลบด้วย
ผสมอีกครับ แกลบผสมแล้วเพื่อเพิ่มปริมาณมันขึ้นอีก
จ้ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็คลุกเข้ากัน คลุก
คลุกเข้ากัน
คลุกเข้ากัน
จ้ะ
ไว้ให้มันย่อยสลาย
ค่ะ
ครับ คันเรามีพอดอ มีพอดอเอามาจาก
พัฒนาที่ดิน
พัฒนาที่ดิน
จ้ะ
ครับ ก็คือเอาผสมเข้าไป มันย่อยสลายเร็ว
อืม อืม
ก็ทีนี้เราหมัก ปุ๋ยหมักพวกนี้เป็น เป็นแล้วเราอยากอัดเม็ด เราอยากอัดเม็ด
อ๋อ
เราเพิ่ม อ่า อ่า ยามสิเอาผลผลิต อ่าเป็นเอาหมากเอาผลจั่งซี้
ค่ะ จ้ะ
เราผสมฮอร์โมนไข่กับ อ่า
อ๋อ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่า
สังเคราะห์แสง
ผสมกันแล้วก็เข้าไป
จ้ะ
อ่า ผสมเข้าไป แล้วก็หมักต่อไปอีกสิบห้าวัน เอามาอัดเม็ดเนี่ย
อ๋อ
อัดเม็ดเนี่ย ที่พ่ออัดไว้
โอ้โฮ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ต้องขอซื้อไปใช้
อ่า ครับ แล้วก็เท่ากับปุ๋ยสูตรสิบห้า
สูตรสิบห้า
สิบห้าอ่าเพราะว่า
สิบห้าสิบห้าคือบำรุงได้หมด
เราเรา แม่นแม่น
ใบ ราก ลำต้น แล้วก็อั่น
ครับ ครับ
ผลแม่นบ่จ้าพ่อ
ครับ
อ๋อ ดีจังเลย
ครับ ครับ
นี่จ้ะ
ครับ
ต่อยอดได้ขายได้เดะนี่ เพราะว่าคนที่เขารักสุขภาพอะเขาอยากอันนี้
ครับครับครับ ก็คือเรา
อัน อันนี้ที่พ่อบอกยูเรียก็คือเอามาราดคือกันแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นครับ เรา อ๋อ เราเอา อั่น คลุกใส่กัน เฮ็ด เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้ก่อน
อ๋อ
อ๋อ ครับ
คลุกในตอนแรก ขั้นตอนแรก
แม่น ขั้นตอนแรกครับ
หน่อกล้วยใส่บ่จ้า
แม่นแม่น คือยู ยูเรียเนี่ยมันสิ
ค่ะ
อ่า เร่ง เร่งใบเร่งหยังมัน
เร่งโตไวเขียวแม่นจ้ะอ๋อ
ครับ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  ครับ อ่าทีนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยปุ๋ยหมัก
เราเรา อ่าเราเราอยากไอ้ เอาหมากเอาผลมันจั่งซี้
จ้ะ
เราก็เอาฮอร์โมนไข่ตัวนี้ ฮอร์โมนไข่ตัวนี้
จ้ะ
ผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่า
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็
จ้ะ
ผสมหมักเพิ่มเข้าไปอีก
ค่ะ
เนี่ย
อื
หมักเพิ่มเข้าไป
ม ตรงนี้ใช่ไหมคะที่หมักไว้เนี่ย
ครับ อ่า อ่า เอา
อืม จ้ะ
เอา
เราต้องเอาแนวคลุมแม่นบ่พ่อจำเป็น
แม่นครับแม่น เอ่อ แม่นคุมไว้แล้วก็
อืม เดี๋ยวพาเบิ่งเม็ดอันที่อัดแหน่จ้ะ อันนี้คือเร่งได้แทนสูตรสิบห้าเนาะ
ครับ ครับ ก็คือเรา
พอมีเครื่องอัดเม็ดแม่นบ่
นี่เด้ครับ นี่เด้ อัดแบบใส่
เหรอ เป็นเครื่องอันรถไถคูโบต้าบ่
แม่น
โอ้พ่อเก่งนะเป็นอันนี้
เครื่อง
โอ้โฮ
เนี่ยครับ หว่าน
เม็ดใหญ่ด้วย
เออไม่ได้หว่าน
จับได้บ่จ้ะ
ได้ครับ
อุ๊ย แห้ง
ครับแห้งแล้วครับ
อืม อ๋อสะดวกสบายเวลาใส่ก็บ่ต้องใส่หลายแม่นบ่นี่พ่อ
แม่นครับ เราคือ
อ๋อดีจังเลย
คือตอน อืมตอนเราไปหว่านเนี่ย มันสิ มันสิหว่านง่ายแม่นบ่
เออใช่
อา มัน มัน
ค่ะ
อ่า
ใส่ง่าย
คัน คันคันเรา อั่น ดำแล้ว ดำแล้ว
จ้ะ
เราไป เราสิไปเอาผงไปหว่านซี้ มันก็หว่านยาก
ใช่ค่ะ
เราต้องอัดเป็นเม็ดจั่งซี้ไปหว่านอ่า
ใช่ๆเออแบบนั้นมันจะเป็นผงๆเปียกๆยากเนาะอืม
ครับ ไปหว่าน แม่น ตรงนี้เราก็เอา เอาไปใส่ตอนเรา อ่า ช่วงเราบ่ทันดำ ไถกลบ
อื
ไถกลบ
ม
ไถกลบ ไถกลบไว้
ไถกบก็คือใส่ที่หมักอย่างงั้น
แม่น อืม
แล้วอันนี้ก็คือพ่อเขาใหญ่งามเราก็ไปหว่าน
แม่น แม่นครับ ไปหว่านเดือนนี้ล่ะ
ค่ะ
เดือนกันยาเดือน
อ๋อ
อ่า ปลายเดือนสิงหานี่
จ้ะ
หว่านเลย หว่าน
อืมใส่พืชอื่นๆได้แม่นบ่จ้ะบักหุ่งบัก
ได้ครับ ได้ๆ ๆ ๆ แม่นแม่นอ่าบักบักแตง
ม่วงบักแตง
บักถั่ว บักหยัง
โอ
ช่วงมัน้สิ เอ่อ เอา ได้ผลผลิต
จ้ะ
อ่า เอา เอาหมากเอาผล
ค่ะ
ครับ เราก็
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยมั่นใจได้เลย
ครับ ครับ
ปุ๋ยหมักร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อินทรีย์เนาะ
อืมอินทรีย์
จ้ะพาเบิ่งเนี่ยกองบักใหญ่จ้ะก็คือเป็นโครงการร่วมมือคุณพ่อสุพลนี่เป็นอ่าวิทยากรนะจ๊ะพานำพาในการเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะจ้ะสนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาข่าคืออ่าเฮ็ดเสร็จแล้วร่วมกลุ่มกันกับชาวบ้านประมาณสี่สิบคนนะคะเนาะจ้ะหมักไว้โดนปานใดพ่อค่อยจะได้แบ่งกัน
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
แค่หนึ่งเดือนจ้ะหนึ่งเดือนเนาะหมักจากจอกแหนแกลบแล้วก็ปุ๋ยคอกเนาะจ้ะนะเห็นบ่โครงการส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพจ้ะนี่สุดยอดแล้วพ่อก็มาเผยเป็นวิทยาทานเนาะจ้ะในการเฮ็ดแล้วแถมก็อัดเม็ดพร้อมเนาะถ้ามีคนสนใจล่ะพ่อ
ครับ ได้ ๆ <chuckles> ได้
จ้ะ ใช่เนี่ยจ้ะเพราะว่าเพิ่นอัดเม็ดไว้แบบนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการปลูกพืชผักกินเอง ที่อยู่กรุงเทพปริมณฑลเนาะจ้ะหาปุ๋ยแบบนี้ยากเนาะแบบเม็ดที่เล็กให้เบิ่งเมื่อกี้ก็ใส่แบบสะดวกสบายปลอดภัยต่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมเนาะจ้ะจ้าก็ขอขอบคุณคุณพ่อสุพลเนาะ <laughs> ที่ให้วิทยาทานเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับ ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
<laughs>